เดินไปเถิดคนกล้า เดินไปหาความฝันของเธอ ฝันให้ยิ่งใหญ่นะเออ ก้าวเดินไปตามที่ใจต้องการ เกิดเป็นคนแล้วอย่าไปกลัว ความพ่ายแพ้นั้นคือพลัง เมื่อวันวานแม้จะสิ้นหวัง วันพรุ่งนี้นั้นรอเธออยู่ กล้าไหมถามใจเธอเอง สุขทุกข์ก็ตัวเธอเอง ชีวิตนี้เป็นของเธอเอง ก้าวเดินไปด้วยใจทนง อย่าไปสนความผิดหวังครั้งอดีต ผ่านวันนี้ก็เป็นวันวาน หากวันนี้เธอยังมีฝัน วันพรุ่งนี้จะมีทางไป ฉันเชื่อในความเป็นเธอ เธอมีฝันสวยงามยิ่งใหญ่ ขอเธอจงก้าวไป ก้าวเดินไปตามฝันเธอเอง กล้าไหมถามใจเธอเอง สุขทุกข์ก็ตัวเธอเอง ชีวิตนี้เป็นของเธอเอง ก้าวเดินไปด้วยใจทนง อย่าไปสนความผิดหวังครั้งอดีต ผ่านวันนี้ก็เป็นวันวาน หากวันนี้เธอยังมีฝัน วันพรุ่งนี้จะมี ทางไป ฉันเชื่อ
ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอาทิตย์ซาบซึ้งนะคะ วันนี้เรามาช่วยภัยหนาวครั้งแรกที่เมืองเหนือที่จังหวัดเชียงรายนะคะ ตอนนี้อยู่ที่หมู่บ้านแม่ละงองนะคะ ขอโทษทีออกเสียงผิดแม่ละงองนะคะ ก็มีขบวนแดงนปชเชียงใหม่มาช่วยหลายคันรถด้วย แล้วก็เรามาร่วมในขบวนระยะทางที่สุดโหดเมื่อกี้ก็เห็นกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมการแจกกันว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
ผมเชื่อว่า พี่น้องเฮาบนเนี่ยถ้าจะหนาวกว่าในเวียงน้อยนี่เนาะเขาก็เลยวันนี้นะมันเป็นเรื่องของน้ำจิตน้ำใจ ที่เรามีมาเผื่อกันบอกว่าพี่น้องจากกรุงเทพของคุณนทีเนาะ พี่น้องเชียงใหม่เขา วันนี้เขามาเอวหาพี่น้องแม่ละงองเขาก็เอาผ้าโฮมผ้ากันหนาว เนาะมาเผื่อมา ใจกัน คือทั้งหมดนะครับนี่พี่น้องฟังก่อนนะครับเนาะพี่น้องแม่ละงองเฮาคือเสื้อผ้า มันอาจจะเป็นของเก่าตัว ของใหม่พ้องเนี่ยนะฮะแต่เป็นของเก่าที่ใช้ได้อยู่ที่สภาพดีอยู่นะครับแต่ผ้าห่มเนี่ย เป็นผ้าห่มใหม่ทั้งหมด นะครับคือเขาจัดเป็นชุดไว้ละนี่เนาะกันนี้เอามันเป็นน้ำจิตน้ำใจ ที่เราเอามาให้กันมาเพื่อกันนะครับพี่น้องเพื่อที่ว่าจะเอาไว้คลายหนาว นะครับ
เธอ ก้าวเดินไปตามที่ใจต้องการ เกิดเป็นคนแล้วอย่าไปกลัว ความพ่ายแพ้นั้นคือพลัง เมื่อวันวานแม้จะสิ้นหวัง วันพรุ่งนี้นั้นรอเธออยู่ กล้าไหมถามใจเธอเอง สุขทุกข์ก็ตัวเธอเอง ชีวิตนี้เป็นของเธอเองก้าวเดินไปด้วยใจทนง อย่าไปสนความผิดหวังครั้งอดีต ผ่านวันนี้ก็เป็นวันวาน หากวันนี้เธอยังมีฝัน วันพรุ่งนี้ จะมีทางไป ฉันเชื่อในความเป็นเธอ เธอมีฝันสวยงามยิ่งใหญ่ ขอเธอจงก้าวไป ก้าวเดินไปตามฝันเธอเอง กล้าไหมถาม
นะครับผมในนามของตัวแทนของบ้านแม่ละงองครับขอขอบคุณคณะนะครับกลุ่มเชียงใหม่5เสือนะครับเนาะที่ได้นำนปชแดงเชียงใหม่นะครับที่ได้นำผ้าห่มครับหรือว่าเสื้อผ้าครับมาบริจาคที่พี่น้องชาวบ้านแม่ละงองนะครับในครั้งนี้นะครับ ผมในนามของชาวบ้านแม่ละงองครับขอขอบคุณคณะนะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับโอกาสหน้านะครับหวังว่าคงจะได้รับความเมตตานะครับจากคณะนปชแดงเชียงใหม่ทุกคนนะครับขอขอบคุณมากกว่านี้ขอบคุณครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้ใหญ่บ้านแม่ละงองนะคะอยากจะถามว่าที่นี่เวลาอากาศหนาวอ่ะ มันหนาวขนาดไหนอ่ะ
เย็นมากครับเย็น กว่าข้างนอกเพราะบ้านเราอยู่ในหุบเขาครับเย็นมากๆเลยครับ ถ้าข้างนอก หนาวพอปานกลางข้างในอยู่ไม่ได้เลยครับหนาวต้อง ผิงไฟผมครับ
ค่ะแล้วอยากจะบอกว่าคืออยากจะให้พูดถึงความเดือดร้อนของที่นี่ว่าเป็นยังไงแล้วอยากต้องการอะไรบ้างเผื่อว่าวันหน้าคราวหน้าเราที่นี่ก็จะได้ช่วยกันมา
หน้าหนาวครับในหน้าหนาวก็ต้องการผ้าห่มเสื้อผ้ากันหนาวแล้วก็เครื่องอุปโภคบริโภคครับ บ้านผมนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับนะทุกน้ำใจร่วมกันมาจากพี่น้อง
คนยากจนเยอะนะครับ คนยากจนเยอะนะครับ ก็เป็นชาวเขานะครับ
กลุ่ม 24 มิถุนา
เผ่า อาคาและก็เผ่ากะเหรี่ยงนะครับ
กลุ่มไทยแลนด์มิลเลอร์
และลาบ อยู่สามเผ่าเดียวกันนะครับรวมกันนะครับ
กลุ่ม นปชแดงเชียงใหม่
อากาศหนาวนี่หนาวมากๆเลยครับ
กลุ่มแนวร่วมพลเมืองไทย
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ
ทุกคนนะครับ และก็พี่น้องเสื้อแดงพี่น้องคนไทย
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูการกิจกรรมครั้งต่อไปนะคะ
ทุกคน